อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่ออินซูลินขึ้นเราจะเลือกคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงานมาเป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลักของร่างกาย ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรตรงไหนเหรอครับ มันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่เราทุกวันเนี่ยเรา take หรือเรารับประทานแต่พวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วอินซูลินเกิดขึ้นตลอดเวลาขึ้นตลอดเวลาไม่เคยลงเลยเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอาการการดื้ออินซูลิน หรือ insulin resistance ใช้อะไรเยอะๆบ่อยๆนานๆจำนวนมากๆร่างกายก็จะเริ่มเคยชินแล้วก็ดื้อกับมัน ทีนี้การดื้อกับอินซูลินเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดื้ออินซูลินโดดๆการดื้ออินซูลินหมายความว่าเมื่อมีอินซูลินสูงอยู่ในร่างกายเนี่ยมันทำให้เกิดการไปรบกวนการทำงาน ในระบบฮอร์โมนในส่วนอื่นๆยังผลให้เกิดโรคต่างๆมากมายดังต่อไปนี้ครับโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไมเกรนโรคเส้นเลือดสมองตีบโรคสมองเสื่อมโรคมะเร็งโรคไขมันพอกตับ โรคข้อเข่าเสื่อมโรคสูญเสียกล้ามเนื้อ โรคมีบุตรยาก โรคความดันโลหิตสูง เห็นไหมครับว่า แม้แต่โรคมะเร็งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมตาบอลิซึมครับ เพราะมีการค้นคว้ามีการวิจัยใหม่ๆในระยะหลังๆเนี่ยครับค้นพบว่า ไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นตัวผลิตนะครับเป็นตัวผลิตพลังงานให้กับเซลล์มันจะอยู่ภายในเซลล์นะครับเป็นหน่วยเล็กภายในเซลล์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเมตาบอลิซึมเราเสียเนี่ยไมโตคอนเดรียจะทำงานไม่มีประสิทธิภาพเมื่อไมโตคอนเดรียทำงานไม่มีประสิทธิภาพเมื่อไหร่ก็ทำให้เซลล์เกิดการเพี้ยนหรือเปลี่ยนแปลงและในที่สุดนำไปสู่การเป็น มะเร็งนั่นเองครับ